อันดับแรกก็คือพวกลูกๆอ่ะลูกๆเขาอยากจะให้พักผ่อนอายุมากแล้ว
ค่ะ
เขาก็ดูดูว่าเอ๊ะบริษัทไหนจะดีเลือกเลือกเลือกหลายบริษัทนะ แล้วดูข้อมูลต่างๆแล้วก็มาจบที่ Landy Home ตั้งแต่แรกเลยที่ทางฝ่ายขายคือผู้จัดการแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคุยให้รายละเอียดให้ดูรูปแบบทุกฝ่ายตั้งแต่ฝ่ายขายฝ่ายตกลงราคาฝ่ายเขียนแปลนอะไรพวกนี้นะคือจะดูรายละเอียดแล้วก็ให้เราเนี่ยดูว่าตัวแบบเนี้ยลักษณะที่เราจะสร้างเนี่ยโครงสร้างมันมันถูกต้องไหมมันชอบใจไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ก็ตกลงสร้างพอตกลงสร้างก็จะมีฝ่ายวัดที่ส่องกล้องมี survey ฝ่ายเจาะฝ่ายอะไรทุกอย่างจนกระทั่งเออจนกระทั่งฝ่ายก่อสร้างจนกระทั่งณปัจจุบันเนี่ยเขาทำงานแบบเราเรามีความประทับใจนะมีความประทับใจเขาติดตามงาน จนเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นพี่น้องไปแล้วนะเป็นพี่น้องแล้วก็ผลงานออกมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่เราเหมือนมันจะเข้าไปอยู่บ้านแล้วมีความสุข มาดูแลสม่ำเสมอมา ชี้จุดมาดูตรงนั้นตรงนี้ไอ้ตรงนี้เป็นอย่างนี้นะครับคือบอกบอกข้อมูลต่างๆว่าห้องนั้นห้องนี้อะไรอะไรทั้งหลายแหล่รากฐานทั้งหลายแหล่ก็จะดูรายละเอียดหมดคือเรามีข้อสงสัยอะไรก็จะ
ก็ได
ติดต่อสอบ้ถามได้ตลอดเวลามีคำชี้แนะอย่างเรามีความพึงพอใจ
ต่างๆให้ตลอด
ถ้าอยากจะสร้างบ้านนะสำหรับผมนะสร้างหลังนี้แล้วถูกใจมากบริษัท Landy Home ถ้าท่านตัดสินใจถ้าจะสร้างแล้วนะท่านจะประทับใจตั้งแต่ฝ่ายขาย แล้วก็ฝ่ายวิศวกรยันยันจบงานฝ่ายช่างท่านจะไม่มีผิดหวังนะก็ขอชมเชยบริษัท Landy Home นะ